ครับสวัสดีครับผมนายปฐมพงศ์ประเสริฐ นี้ก็จะมาทำงานต่ออีก การสุ่ม ครับไปสร้างผ่าน เลือก front plane นะครับ แล้วก็ไปที่ line เลือก center line แล้วก็ลากลงมา ไปสร้างวงกลมนะครับ ไปที่ Smart Dimension นะครับกำหนดขนาดวงกลมนะครับเป็นเจ็ดสิบสองครับ เป็นเลือก จุดตรงกลางแล้วมาที่ Center แล้ว เลือกขนาดเป็นสี่สิบสี่ ไปที่ Center Point Arc นะครับ ไปเลือกที่จุดกลางแล้วก็ไป เอาไปตรงไหนก่อนก็ได้ครับแล้วก็ ไปติ๊กไว้ เราไปกดสอง control สองจุดนะครับ เรากด control สองจุดนะครับ แล้วก็ที่ เลือก horizontal นะครับ ไปที่ line แล้วเราก็ลากเส้นออกมา ให้เราเลือกหาสัญลักษณ์ tangent นะครับ กำหนด อาร์ แปดสิบ นะครับ เรามาคลิกเส้นตรงนี้แล้วก็กด mirror นะครับ ไปที่ part เลือก right plane นะครับ ปีแล้วกด mirror เลือกใน plane แล้วก็ติ๊กถูกมา ไป Smart Dimension นะใส่ขนาดเป็น ความองศาเป็นสามสิบสามองศา เราไป feature แล้วก็ Edge Boss นะครับ ใส่ความหนาเป็นสิบห้ามิล ไปเรามาสเก็ตหน้านี้นะครับ เป็นเรื่องวงกลมนะ เรื่องตรงกลางเราก็มากำหนด dimension แต่ขนาดเป็นเจ็ดสิบสองครับ ไปที่ feature แล้วก็ Edge Boss ครับใส่ขนาดไปที่สามสิบแปด เราก็มาสเก็ตด้านตรงข้ามต่อนะ ไปที่วงกลมเหมือนเดิม ไปที่ มุมน้ำแล้วก็หาจุดกลาง ไป Smart Dimension แล้วก็ กำหนดขนาดเป็นห้าสิบสี่นะครับ ไป feature Edge Boss นะครับ แล้วความหนาเป็นสี่สิบแปด แล้วกด เราจะ mirror แล้วเราจะสร้าง reference คลิกหน้านี้แล้วก็มาที่ นี่ครับ แล้วเราก็มากด shift แล้วก็เลือกสองที่ครับ เราก็จะมา mirror แล้วก็กดไปที่ plane แล้วก็เปลี่ยนเป็น vertical mirror เราก็มาทำใหม่อีกรอบ เรามาซ่อน plane ที่ไม่ได้ใช้ก่อนนะ แล้วเราก็มากด mirror อีกรอบนะ แล้วก็ไปที่แล้วก็เลือกทั้งหมด เอามือออก มาเลือก plane เอานะ เราก็เลือก plane เป็นที่สอง แล้วก็กดติ๊กติ๊ก ต่อไปเราทำการนะครับ แล้วก็มาที่ Solid Mirror สอง ที่ Insert ครับ แล้วก็เราไปที่ Move and Copy นะ เดี๋ยวเราใส่เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศา แล้วเราก็กดติ๊กถูกนะครับ ใหม่นะครับ ก็ใส่ที่เป็นใส่ Z ศูนย์นะครับ ใส่หนึ่งร้อยแปดสิบเหมือนเดิม ใส่หนึ่งร้อยแปดสิบเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกได้เลย มาฟิน รีเฟรชอีกรอบ เลือกนะครับ เข้าไป ที่เลือก เหมือนเดิมเลย เรามาสเก็ตหน้านี้นะแล้วก็เลือกวงกลมนะ สร้างมาที่ตรงนะครับ กำหนดขนาดไปที่หนึ่งร้อยสิบนะครับ แล้วก็ select all ได้เลย กด select all ได้เลย ติ๊กที่เส้นนะครับ แล้วก็ติ๊ก for construction นะครับเป็นสีฟ้า มาสร้างเส้นข้างนอกอีกหนึ่งเส้น ตั้งขนาดไปที่หนึ่งซีซีนะ เราก็สร้าง ตรงเส้นปาด เราก็กำหนดขนาด เป็นสิบมิลนะ diameter สิบนะครับ แล้วกดไปที่ ที่ linear sketch pattern แล้วเราก็จะไปที่ Start นะครับ แล้วก็เลือกขนาดของที่เราจะ นี่นะ กดติ๊กถูกนะครับ แล้วก็ไป feature แล้วก็ไปที่ เปลี่ยนความหนาไปสิบห้ามิลนะครับ แล้วก็กดติ๊กถูกได้เลยครับ แล้วก็มาสเก็ตอีกหน้า สร้างวงกลมเหมือนกันครับ เพราะกำหนดขนาดวงกลมเป็นสามสิบห้า แล้ว ไปที่ตรงบอล ใส่ขนาดไปที่แปดสิบ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับ แล้วเราก็จะมา fillet นะครับ ใส่ อาร์ สามอีกที แล้วเราก็จะมาไล่จุดลบกัน ลบขอบขอบนี้ ใส่ทีละตัวจนกว่าจะ ครบนะ ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆ และตอนนี้ก็จะเป็นที่เรียบร้อย